กระทรวงอุตสาหกรรมพบบริษัททุนจีนย้อมแมวยางรถยนต์พร้อมปั๊มตรา Made in Thailand ส่งขาย สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอมาพูดอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลนะครับซึ่งตอนแรกยังไม่มีสื่อใหญ่ๆออกมาทำข่าวนะครับแต่ตอนนี้หลายสื่อนะครับก็ได้เริ่มแชร์ข่าวนี้ออกมาแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นความจริงโดยมีรายงานว่ากระทรวงอุตสาหกรรมกำลังดำเนินการตรวจสอบบริษัททุนจีนที่ผลิตและจำหน่ายยางรถยนต์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งโดยตั้งโรงงานในประเทศไทยแต่นำวัตถุดิบเข้ามาจากจีนทั้งหมดและพนักงานที่มีทักษะทั้งหมดก็เป็นคนจีนซึ่งนอกจากจะนำเข้ายางแผ่นมาผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับยังมีการลักลอบนำเข้ายางรถยนต์เก่าที่ตกมาตรฐานคุณภาพจากประเทศจีนมาลบโลโก้สินค้าออกแล้วปั๊มโลโก้สินค้าใหม่บนแก้มยางจากนั้นส่งขายตามร้านยางเครือข่ายในเมืองไทยโดยไม่สนใจว่าผู้บริโภคจะได้รับอันตรายหรือไม่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็นำไปพิมพ์ข้อความใหม่ว่า Made in Thailand แล้วส่งขายในต่างประเทศราคาถูกทำให้สินค้าไทยกลายเป็นสินค้ามาตรฐานต่ำเสียชื่อเสียงกับประเทศซึ่งยางที่ลักลอบนำเข้ามานะครับจะเป็นยางที่ทิ้งแล้วจากประเทศจีนและการตรวจสอบโกดังของยางรถยนต์บริษัทนี้นะครับพบว่ามียางแปลงสภาพถูกวางรวมกันกับยางที่ผลิตใหม่และมีป้ายเขียนบอก Export Only ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็กำลังรอให้บริษัทนี้ชี้แจงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีซึ่งเราก็พยายามตรวจเช็คจากหลายๆสื่อนะครับแต่ไม่มีการเปิดเผยว่ามีการปั๊มโลโก้ใหม่เป็นยี่ห้ออะไรบ้างหรือร้านจำหน่ายที่อยู่ในเครือข่ายของบริษัทนี้นะครับอยู่โซนไหนบ้างซึ่งเราอาจจะต้องสังเกตลักษณะของยางที่ไม่ได้มาตรฐานกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความลึกของดอกยางจะมีมาตรฐานอยู่ที่ 1.6 มิลลิเมตรซึ่งหากความลึกของดอกยางน้อยกว่านั้นสำหรับยางใหม่ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนก็จะลดลงมีความเสี่ยงต่อการลื่นไถลหรือลองนำเหรียญ10สอดเข้าไปที่ร่องดอกยางนะครับซึ่งถ้าหากส่วนของเหรียญจมลงไปจนถึงขอบสีทองซึ่งมีความหนาประมาณ3มิลลิเมตรแสดงว่าความลึกของดอกยางยังอยู่ในระดับที่ดีหรือจะเป็นการตรวจสอบความเสียหายจากภายนอกของยางนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแตกรอยร้าวหรือรอยบาดแผลบริเวณหน้ายางหรือแก้มยางอาการบวมหรือโป่งพองในส่วนใดส่วนหนึ่งของยางหรือมีสิ่งแปลกปลอมฝังอยู่ในยางหรือถ้าใครมีวิธีสังเกตหรือว่าข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด And the game is changed We're on the NEOTECH_THAILAND.